วันนี้เรามาลองกิน มังคุดส่งมาจากใต้ครับ อร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่เปลือกเต็มแล้วครับ มังคุดส่งมาจากใต้นะครับ <laughs> จะเอาไปออกช่อง ทุกช่องทางเลย TikTok Facebook YouTube ครับ Facebook สองช่องผมจะลงให้หมดเลย <laughs> ของจริง อืม หวานครับ หวานเจี๊ยบเลย อืม ดูครับ โอ้โห เนื้อแน่นๆ อืม แซ่บครับ